โปรเจกต์ หก ทีม แปด Student Welfare ความเป็นมาของสวัสดิการ ศูนย์ฝึกอาชีพ ความเป็นมาเป็นแหล่งให้การศึกษาด้านวิชาชีพ ซึ่งในปัจจุบันมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสังคม และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติของนักศึกษานักเรียนที่สนใจพัฒนาวิชาชีพ ซึ่งหัวใจหลักคือการพัฒนาทักษะชีวิตสนับสนุนการประกอบวิชาชีพ โดยการฝึกอบรมตามหลักสูตร ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติความเป็นมาทำหน้าที่สร้างและบ่มเพาะนักธุรกิจโดยส่งเสริมนักศึกษาบัณฑิตบุคลากรหรือผู้ที่สนใจให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการใหม่ โดยอาศัยงานวิจัยความรู้ภูมิปัญญาการจัดการและเทคโนโลยีที่เหมาะสม ทั้งนี้เพื่อสร้างองค์ความรู้เพื่อพัฒนาท้องถิ่นและสังคมไทย ศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาพืชเกษตรหลักนครปฐม ประวัติความเป็นมา เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพืชเกษตร การเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และยังให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง จึงต้องมีสวัสดิการให้กับนักศึกษาในด้านสถานที่และอาคารเรียนสำหรับการเรียนการสอน พิพิธภัณฑ์ ประวัติความเป็นมามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้มีพัฒนาการในการดำเนินงานเป็นระยะเวลายาวนาน จึงทำให้มีเอกสารที่เป็นหลักฐาน เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา การเรียนการสอน งานวิจัย การบริหารชุมชน การผลิตบัณฑิต แผนพัฒนามหาวิทยาลัย และเหตุการณ์ต่างๆ ที่สำคัญแต่ละรอบปีที่ผ่านมา ที่ได้รับการบันทึกจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งเอกสารแสดงพัฒนาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ศูนย์การเรียนรู้ธาราวดี ประวัติความเป็นมามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมตระหนักและเห็นว่าจะเป็นด้านการปรับประยุกต์การเรียนการสอนให้มีความเข้าใจในพื้นที่ดินแดนของพระพุทธศาสนาที่สำคัญและร่องรอยอารยธรรมของคนพื้นถิ่นนครปฐม หรือด้านการส่งเสริมเผยแพร่ตลอดจนการอนุรักษ์ และการสร้างสรรค์วัฒนธรรมธาราวดีให้สมสมัย จึงได้กำหนดให้มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ธาราวดีขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เป้าหมายและขอบเขตสวัสดิการ ศูนย์ฝึกอาชีพ เป็นแหล่งให้การศึกษาด้านวิชาชีพ ซึ่งในปัจจุบันมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสังคม และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติของนักเรียนนักศึกษาที่สนใจพัฒนาอาชีพ ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ เพื่อการผลักดันและส่งเสริมผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าและดำเนินการวิสาหกิจ ให้คำปรึกษาและข้อมูลในการจัดตั้งบริษัท และการฝึกอบรม ให้ผู้ร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจในฐานะผู้ประกอบการ ศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาพืชเกษตรหลักนครปฐม จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาพืชเกษตรหลักที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดนครปฐม โดยการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์และเหมาะสมสำหรับการผลิตพืช ศูนย์การเรียนรู้ธาราวดีเพื่อศึกษาอารยธรรมสมัยธาราวดีในแง่มุมต่างๆ แล้วจัดทำให้สะดวกแก่การเรียนรู้ของผู้ที่สนใจในปัจจุบัน เพื่อรวบรวมและพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของอารยธรรมธาราวดีที่นครปฐม สวัสดิการนักศึกษาเดิมที่มีอยู่ ศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาพืชเกษตรหลักนครปฐม มีบริการอุปกรณ์เครื่องขนาดเล็ก เช่น จอบ เสียม เครื่องตัดหญ้า กรรไกรตัดหญ้า เป็นต้น เมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆ ปุ๋ย มีสถานที่ให้บริการในด้านการเพาะปลูก การออกแบบสวัสดิการนักศึกษาใหม่ ศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาพืชเกษตรหลักนครปฐม จัดหาสถานที่การทำเกษตรใกล้ๆให้กับนักศึกษา ให้ทางมหาวิทยาลัยจัดเลี้ยงไก่ไข่เพื่อที่จะได้หารายได้เสริมให้ทางศูนย์การเกษตร ให้ทางมหาวิทยาลัยจัดหาวิทยากรมาอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนเกษตรต่างๆ จัดให้มีการศึกษาดูงานนอกสถานที่เกี่ยวกับพืชเกษตรเพื่อนำมาพัฒนาศูนย์วิจัย เงื่อนไขการได้รับสวัสดิการศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาพืชเกษตรหลักนครปฐม ต้องเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ต้องเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ต้องเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นักศึกษาสามารถใช้บริการได้แต่ต้องมีการเบิกจ่ายกับเจ้าหน้าที่ นักศึกษาต้องคืนอุปกรณ์ที่ยืมให้ตรงกำหนดตามที่เจ้าหน้าที่ ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาสวัสดิการนักศึกษา เสนอให้มีการจัดกิจกรรมสร้างรายได้เสริมให้กับนักศึกษา เพื่อจะได้นำมาพัฒนาศูนย์การเกษตรให้กับนักศึกษาได้เรียนรู้ เสนอให้มีสวัสดิการที่เน้นลงพื้นที่ปฏิบัติมากกว่าเรียนทฤษฎี เพื่อให้นักศึกษาได้ปฏิบัติจริงและได้ประสบการณ์